สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วช่องวีพาไป Channel นะครับ วันนี้ผมพามาที่ แถวๆท่าช้างนะฮะ มาดูเอ่ออัปเดตการท่องเที่ยวของไทยนะ ณ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะฮะ ก็ผมดูแล้วโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะฮะ ครึ่งแล้วสามสิบสามนาทีนะบ่ายสองโมงสามสิบสามเนี่ยแต่ดูภาพแล้วฮะ เยอะมากนะนักท่องเที่ยวนี่นะฮะโอ้โห นี่นะสุดยอดจริงๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ ถึงจะแดดจะร้อนแต่ก็นักท่องเที่ยวก็ ไม่ท้อถอยนะฮะนี่นะ หลังจากผมไม่ได้มาที่นี่เอ่อ ก็นานแล้วเนาะ นะฮะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนบรรยากาศนะ นี่นะฮะ อากาศร้อนมากนะฮะน่าจะประมาณ สามสิบห้า สามสิบหกได้นะองศาเซลเซียส นี่นะ ตรงข้างก็จะเป็นเอ่อเป็นวัดนะวัดระฆังนะ นี่นะ นี่นะ โอ้บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับ โอ้นี่นะฮะนักท่องเที่ยวโอ้โห มีทั้งทัวร์จีนทัวร์ ต่างชาติฝรั่งนะฮะเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะ นะฮะ โอ้โหนี่นะฮะเกิดอะไรขึ้นนะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะเข้ามาอยู่ใต้อุโมงค์มหาราชนะโอ้โหนี่ฮะ <laughs> นี่ฮะไปดูบรรยากาศนะ <laughs> ก็น่าจะหลบ อ่าหลบร้อนกันนะอากาศข้างนอกร้อนมากนะ นี่นะฮะ ทัวร์จีนนะ เยอะจริงๆเลยนะนี่นะ โอ้โหดีดูฮะบรรยากาศ โอ้โหนี่นะคนก็จะมานั่ง <laughs> นะ โอ้สุดยอด นะฮะ โอ้โห ก็ด้านล่างนี้ก็จะอากาศจะเย็นนะครับ ค่อนข้างเย็นเลยแหละ นะผิดจากข้างนอกเยอะมากเลยอุณหภูมินี่แตกต่างกันแบบ เยอะมากเลยนะ นะมีทั้งคนไทย คนไทยนี่จะเป็นส่วนน้อยนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ นี่ฮะ นี่นะโอ้โหคน สุดยอดเลย เดี๋ยวก็จะขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนต่อนะ นี่นะฮะพอโผล่ขึ้นมาก็โห นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอ่ากำแพงเนาะเป็น ราชวังนะครับ วัดพระแก้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็นถนนหน้าพระลานนะครับ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะถึงอากาศจะร้อนนะครับแต่นักท่องเที่ยวเยอะ สุดยอดเลยนะ โอ้โห ยอดเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเออเป็นทัวร์นะเป็น ทัวร์จากจีนนะส่วนใหญ่นะถ้าดูนะฮะ นี่นะให้ดูบรรยากาศนะ โอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ ประตูวิมานเทเวศนะก็ เดินออกมาจากพระราชวังนะตรงนี้นะ นี่นะโอ้โหนี่นะฮะ คาดว่าน่าจะเป็นทัวร์จีนนะ โอ้นี่นะฮะ ตรงนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งเนาะ โอ้มาเป็นหมู่คณะใหญ่ๆเลยนะฮะ โอ้นี่นะฮะ โอ้ นี่นะฮะ ชาวจีนแน่นอนเลยนะฮะฟังจาก สำเนียงเนาะ โอ้สุดยอดเลยนะ โอ้ ซีเสียซีเสีย <laughs> แปลว่าอะไรไม่รู้นะ ตรงนี้ก็จะมาตรงเอ่อ เป็นสนามหลวงนะครับ นี่นะ โอ้โห นี่นะบรรยากาศร้อนๆบ่ายสองโมง สี่สิบกว่านาทีแล้วนะนี่นะฮะ นี่นะนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะ โอ้ สุดยอดเลยนะฮะการลงเที่ยวไทยนี่ ถึงอากาศจะร้อนแต่นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันนะฮะ นี่นะ มาตรงเอ่อ อุโมงค์ หน้าพระลานนะครับโอ้โหนี่บรรยากาศข้างนอกไอ้ด้านล่างนะฮะ สุดยอดเลยนะฮะโอ้โหคนเยอะจริงๆนะ เข้าใจได้เลยว่ามาหลบเอ่อ <laughs> หลบแดดฮะ ก็มานั่งตากแอร์กันนะฮะ โอ้สุดยอดเลย นี่นะ โอ้ แต่อากาศร้อนจริงๆนะฮะ โอ้ฝน สุดๆนี่นะฮะ สุดยอดนะฮะการท่องเที่ยวไทยนะ ทีนี้ก็นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกันนะฮะ ก็จะมีรูป ขนาดใหญ่นะ นี่นะรูปขนาดใหญ่นะคนก็จะมาถ่ายรูปกันนะมีทั้งคนไทย และชาวต่างชาตินะ โอ้ นะ โอ้ สุดยอดเลย นะฮะ เมื่อสักครู่ผมก็ลงมาจากประตูด้านโน้นเนาะ ทางออกสี่ เนี่ยนะฮะก็จะมีห้องนงห้องน้ำเนาะ ก็จะมีป้ายบอกนะครับไปห้องน้ำ นะตรงด้านโน้นก็จะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นทัวร์จีนนะ นะครับ นี่นะ ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะด้านล่างเนี่ยนะ นี่ จุคนได้เป็นพันคนเลยนะ หลายพันด้วยนะ เดี๋ยวผมไปดู ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับหลังจาก เอ่อ หายร้อนแล้ว มายืนสักพักแล้วนะฮะ ประมาณห้านาทีได้แล้วเนาะ ทัวร์จีนนะ <laughs> โอ้ มาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมก็จะเดินขึ้นไปเนาะ พอได้ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปก่อนเนาะ เยอะจริงๆเลยนะ นี่นะบันไดเลื่อนนะ โอ้เยอะจริงๆ นี่นะฮะก็ขึ้นมาด้านบนนะนี่นะฮะ ก็ให้ภาพบรรยายเลยนะครับเพราะว่า คนเยอะจริงๆเลยนะ กำแพงออยู่ด้านนอกของกำแพงวัดพระแก้วนะครับ นี่นะฮะ โอ้ นี่นะฮะ เยอะมากเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตู มณีนพรัตน์นะ ตรงนี้ก็จะเข้าได้นะตรงนี้นะ นี่นะฮะ ไม่รู้ว่าคนไทยยังเข้าฟรีอยู่หรือเปล่านะ นี่นะฮะ นี่ฮะ เนี่ยโอ้โหสุดยอด ยอดจริงเลยนะ โอ้ นี่นะฮะ นี่นะฮะก็คนไทยก็เข้าฟรีนะฮะ ผมก็เข้ามาด้านในนะ เขาก็จะทำเอ่อกางเต็นท์ให้อย่างนี้นะ กันแดดกันเอ่อฝนนะ นี่นะฮะ โอ้นี่นะ ด้านนี้ผมก็ยังไม่เคยเข้ามานะโอ้สวยงามมากเลยนะ นี่ฮะก็จะ ท่วมท้นไปด้วยนักท่องเที่ยวนะ สุดยอดจริงๆเลยนะ นี่ก็จะมีพัดลม ตั้งไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ โอ้ นี่นะมุมนี้สวยมากเลยนะฮะ นี่นะโอ้ สวย นี่นะ โอ้ ยอดเลย นะฮะ ก็ คนไทยฟรีนะแต่ว่าต่างชาติ ก็ คิดเงินอยู่นะครับเก็บเงินนะฮะ นี่นะฮะก็หลังจากเข้ามานะฮะ ก็คนไทยก็ฟรีแต่ว่าก่อนจะเข้ามาเราต้องแสดงบัตรนะบัตรประจำตัวประชาชนนะสำหรับคนไทยนะก็เดินเข้ามาได้เลยนะ นี่นะฮะคนเข้ามาก็จะเจอ ภาพสวยๆอย่างนี้นะนี่นะฮะ นักท่องเที่ยวสุดยอด โอ้เยอะจริงๆเลยนะนักท่องเที่ยว โอ้โหโหลาน นี่สวยงามมากนะ โอ้ สุดๆ อ่า คนเยอะจริงๆเลยนะครับ โอ้โหนี่นะฮะ <laughs> โอ้โห ทัวร์จีนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ โอ้เยอะมาก นี่นะฮะโอ้โห ให้ภาพบรรยายเลยนะครับโอ้ย ยอด โอ้โหภาพใหญ่เลยนะ โอ้โหเยอะจริงๆเลยนะคน โอ้โหเยอะมากนะ ด้านในก็จะเข้าไปไหว้พระนะ เป็นพระแก้วมรกตนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยเข้านะ นะฮะ นี่นะ โอ้ อ่า นี่ฮะ คุณป้าชาวจีนทั้งหลายนะ เขามานั่งหลบแดดนะฮะ นี่ฮะ ทางเข้าเนาะหลังจากนักท่องเที่ยวเดินออกมาจาก เข้าไป ไหว้วัดเอ่อพระแก้วมรกตนะฮะ นี่เนี่ย โอ้ สุดยอดมากเลยนะ โอ้ นี่นะ โอ้นี่นะคนจีน ล้วนๆเลยนะ ก็มีฝรั่งบ้างนิดหน่อยนะ โอ้นี่นะ โอ้เยอะจริงๆเลยนะ โอ้ นี่นะฮะคุณลุงคุณป้าชาวจีนนะเขามานั่งหลบแดดกันนะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยนะฮะ โอ้สุดจริงๆนะ นี่นะฮะบรรยากาศ อากาศร้อนๆแต่คนโคตรเยอะเลยนะ นี่นะโอ้โห ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไปเอ่อเข้า พระบรมมหาราชวังนะครับนี่นะ นี่ฮะโอ้โห อุณหภูมิสามสิบ กว่าองศานะแต่คนไม่กลัวร้อนนะ สุดยอดเลยนะฮะ นี่นะฮะก็คือ พระบรมมหาราชวังนะ ด้านในนะฮะ โอ้สวยงาม บรรยากาศเต็มไปด้วยคนเนาะ สุดๆนะครับ อืม โอ้ ต่างชาติไม่เคยเห็นก็จะ ตื่นเต้นนะครับ กับ ศิลปะ ของไทยนะ สุดยอดเลยนะ นี่ฮะ คนก็จะเดินไปทางเดียวกันหมดเลยนะฮะ ก็คือทางออกเนาะทางออกก็จะให้ออกด้านนี้นะ โอ้สุดยอด นี่นะฮะ ก็อีกมุมหนึ่งนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะ ก็ยังไงก็อย่าลืม เอ่อมาติชมคอมเมนต์กันได้นะ คอมเมนต์ติชมกันได้นะ แล้วก็สำหรับนี้ขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ